เรายังอยู่กับอาจารย์ปารณีทัดรองนะคะ ซึ่งเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะคะในเบรกที่1นะคะเราได้พูดถึงตำแหน่งของดวงดาวนะคะ และในเบรกที่2นะคะเราได้พูดถึงเรื่องราวของชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะ ในเรื่องดาวประจำตัวนะคะ ดาวพระพุธนะคะ แล้วก็มาที่ดาวพระราหูนะคะ และดาวคุมโทษคุมภัยก็คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งต้องแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีกันด้วย ซึ่งอีกไม่นานแล้วนะคะ อีก 3 วัน
3 วันค่ะ
นะคะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรออกจากภพมรณะ เรียกว่าพลิกชะตาพลิกฟื้น
พลิกชะตาพลิกฟื้นนะคะ
นะคะ ทำให้คนกันเนี่ยนะคะ ต้องเร่งทำบุญเสริมดวงชะตา รับดาวพฤหัสบดีอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่า
ใช่ค่ะ
ให้ปฏิบัติธรรมท่านใดที่ทรัพย์น้อยนะคะ
ค่ะ ก็ให้ปฏิบัติธรรมนะคะ
ค่ะ
ส่วนท่านที่พอมีทรัพย์นะคะพอมีทรัพย์เราก็ให้ไปทำบุญด้วยยานะคะหรือทำบุญกับโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆนะคะ
ด้วยยา นะคะ
ค่ะ
เป็นจุดที่ดี
ใช่ค่ะ
ระยะเวลานะคะที่ดีนะคะของคนกันเนี่ย กี่ปีคะอาจารย์
ราศีกันเนี่ยก็พฤหัสเนี่ยจะอยู่โคจร1ราศีต่อ1ปีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้
1 ปี
มีโชคดีในเรื่อง ดาวพฤหัสเนี่ย1ปีแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่1ปีนะคะเพราะว่ายังพอจากใช่
ดีอีกหลายปี
นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คือเราพ้นจุดที่ร้ายที่สุดมาแล้วก็จะขึ้นสู่จุดที่โชคดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะฉะนั้น เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเรียกอีก3วันเท่านั้น
3 วัน
นะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีก็มีมาตรฐานด้วยนะคะเรียกว่าเป็นจุลจักร
ใช่ค่ะ จุลจักร
นะคะก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็อยู่ในบ้านของพระศุกร์
ค่ะ พระศุกร์นะแล้วก็อยู่ในเรือนธาตุของตัวเองนะคะอยู่ในเรือนธาตุของตัวเองคู่นี้เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค
นะคะ ค่ะ คู่ทรัพย์คู่โชค
ใช่คู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองโชคลาภก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเจ้าเรือนนะคะพันธุ
พันธุ
และ ปัตตนี
ปัตตนินะคะ
ก็ดีขึ้นด้วย
ใช่
นะคะในเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญา
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีคู่ก็อาจจะมีคู่นะคะแต่น่าจะเป็นคู่จากต่างแดนนะคะ
มีคู่นะคะ คู่จากต่างแดน
เพราะว่าเจอกับมฤตยูนะในตอนนี้เนาะใช่
ใช่นะคะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องพระราหู
พระราหูค่ะ
นะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะได้คนมีตำหนิ
ใช่
ก็ดูให้ดี นะคะ
หรือต้องดูดีๆนะคะเพราะว่า ข้อที่1เขาอาจจะเจอคนที่มาหลอกเราก็ได้แต่ว่าด้วยองค์พระพฤหัสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดีนะคะ
ค่ะ
ได้อยู่ในตำแหน่งอยู่ในเรือนที่ดีก็หมายความว่าเราก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าคนไหนจะมา มาหลอกเราคนไหนจะมาจริงใจกับเรานะคะ
เรียกว่าใช้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวครองสติ
ค่ะ ครองสติใช่ค่ะ
นะคะดูให้ดีแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนคนการสบายใจได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะทีนี้เรามาดูนะคะดาวบาปเคราะห์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระราหูกันบ้าง
พระเสาร์
ดาวพระเสาร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์
ใช่
ขณะนี้เนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรนะคะเรียกว่าอยู่ในภพที่6เป็นภพอริ
ค่ะภพอริ
นะคะแล้วก็มาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะไปอรินะคะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
นะคะ ปุตตะ ปุตตะอริก็คือต้องระวังบุตรหลานบริวารนะคะที่จะทำให้เรา
ค่ะ
เกิดปัญหาหรือการลงทุนนะคะการลงทุนต่างๆเกิดอุปสรรคขึ้นนะคะจะต้องแก้ไขจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงนะคะค่ะ
ต้องปรับปรุงแล้วก็ในเรื่องราวของบุตรหลานบริวารนะคะลูกน้อง
ใช่ค่ะ ลูกน้อง
อาจจะมีปัญหา
ใช่ค่ะ
นะคะในเรื่อง
คือพอปุตตะอริ
ค่ะ
บริษัทห้างร้านอาจจะต้องเปลี่ยนยกชุดลูกน้องนะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวของโทษทุกข์อาจจะเจอลูกน้อง
หักหลัง
แอบโกงหักหลังเนาะ
ลูกคนเก่าๆคนแก่
ใช่คนเก่าๆอยู่มานานแล้วรู้ลู่ทาง
ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ต้องระวัง
เนาะนะคะโดยเฉพาะราหูก็ยังเล็งลัคนาอยู่
เรื่องนี้ด้วย ใช่อยู่ค่ะ
นะคะซึ่งพระเสาร์นะคะก็มีการโคจรยาวนานค่ะหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คะอาจารย์
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งนะคะจนกว่าจะพ้นเคราะห์เนี่ยเสาร์เนี่ยจะย้ายนะคะเรียกว่ายังไม่พ้นดีกว่า
ไม่ผลค่ะ
นะเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าไปที่ราศีมีนเนี่ยนะคะเล็งลักษณ์อีกนะ 19 พฤษภาคมนะคะแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าพักถอยหลังเนี่ย13
นะคะ ใช่
กรกฎาคม 68 แล้วก็พักถอยหลังเข้าราศีกุมกลับมาพบอรินะคะอาจารย์
อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวนะคะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยถ้าหากว่า
23 สิงหา 68 น่ากลัว นะคะ
เดินหน้านะคะเดินหน้าข้ามราศีแล้วพักข้ามราศีพักข้ามราศีอันตรายมากกว่าพักองศานะคะพักองศาเนี่ยผลจะไม่แรงเท่ากับการพักราศีเพราะฉะนั้นพอตอนพักราศีเนี่ยจะส่งผลให้แน่นอนว่าเราจะมีเรื่องนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรือนปัตตนิให้ดีนะคะก็คือเรือนหุ้นส่วนนะ
ค่ะ ค่ะ
เรือนคู่ค้านะคะคู่ค้าเนี่ยจะสร้างปัญหาให้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังรวมไปถึงปุตตะด้วย
ใช่
บริวารด้วยนะคะซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยอีก
บริวาร
เดินหน้าวันที่16พฤศจิกายน 68 แล้วก็ยกเข้าราศีมีนเล็งลัคนากันอีกครั้งนะคะ
อือฮึ
13 พฤษภาคม 69 เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณ ให้เร่ง ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เร่งทำบุญนะคะเพราะว่า
อย่าง ค่ะทำบุญ
จะสามารถคุ้มครองเราได้นะคะที่ให้เราพ้นจากเรื่องร้ายต่างๆนะคะค่ะ
ค่ะก็ยังเป็นโชคดีที่ว่าดาวพระเสาร์เข้ามาเล็งเนี่ยนะคะช่วงนั้นดาวพระพฤหัสยังช่วยอยู่
องค์พระพฤหัส จรไปในมุมที่ดีแล้วค่ะในมุมที่ดีแล้วนะคะ
ในมุมที่ดีแล้ว นะคะค่ะ
ก็สติจะช่วยเราต้องนึกถึงเรื่องสติให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่รู้ก่อนก็เป็นเรื่องของความโชคดีนะคะต้องตั้งรับให้ดีนะดวงดาวก็จะช่วยเราได้ค่ะ
ตั้งรับให้ดี นะคะและเรามาดูอีกหนึ่งดาวค่ะอาจารย์ซึ่งเป็นดาวที่ใครๆก็ต่างกลัวค่ะ ดาวพระมฤตยู
อ๋อค่ะ
ทายภัยอาเพศให้ทาย
อภัยเพศนะคะ
มฤตยูขณะนี้เนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพที่9เรียกว่าภพสุภะ
นะคะ ใช่ค่ะ ภพสุภะ
นะคะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
นะคะ ภพสุภะเนี่ยเป็นก็คือจริงๆเป็นภพนามธรรมนะคะภพที่9เนี่ยเป็นเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระมฤตยูเข้ามาก็จะมาทำลายนะเพราะว่าองค์มฤตยูเป็นดาวที่ทำลายทุกอย่างทำลายให้แบบสิ้นซากไปเลยแล้วก็เป็นตัวเชื้อโรคด้วยแต่พอพฤหัสเข้ามาเราต้องระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะจะมีการเจ็บป่วยนะคะ โควิดอาจจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังแต่ว่าตรงนี้เป็นเรือนที่2ของเมืองนะคะก็มันเลยมีข่าวเรื่องเงินดิจิตอล
ค่ะ ค่ะ อ่า
มฤตยูเนี่ยหมายถึง อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องวิถีชีวิตผู้หลักผู้ใหญ่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่อาจารย์บอกว่าระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่
การเปลี่ยนแปลง ใช่ค่ะ
นะซึ่งมฤตยูเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุม
ราศีกุม
เป็นเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
นะคะอริไปสุภะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาให้กับ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ค่ะผู้ใหญ่
เหตุการณ์ภายในบ้านนะคะซึ่งระยะเวลามฤตยู1ราศี
ใช่ 7 ปี
7ปีนะคะ
ซึ่งนานนะคะนาน
ซึ่งนานนะคะ
พอพฤหัสย้ายอยู่เดียวก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ดาวเดิน วิกลคติเยอะนะคะเพราะฉะนั้นวิกลคติคือเดินไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้
ค่ะ
มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
หลายเรื่องเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะซึ่งมฤตยูจะอยู่ภพสุภาของคนลัคนากันเนี่ยไปจนถึงนะคะกรกฎาคม 72นะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็
กรกฎาคม72ค่ะ
ทำบุญไปให้ตลอดเรียกว่า
อีกวิธีหนึ่งก็คือเลิกของใหม่เลิกของเก่ามาทำของใหม่
ค่ะ เลิกของเก่า คิดอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ
นะคะคิดอะไรใหม่ๆนะคะคิดอะไรใหม่ๆค่ะ
มฤตยูนี่ให้ผลดีในด้านนวัตกรรม
นวัตกรรมนะคะนวัตกรรม ต่างๆ
หุ้น
ใช่
เรียกว่าเงินดิจิตอล
ใช่ดิจิตอล
นะคะอะไรที่เป็นออนไลน์
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศนะคะ ก็คนกันก็มีโอกาสที่จะ เข้ามาทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในแนวของดาวมฤตยูได้
ใช่ คนกันเนี่ย
ค่ะ
โดยมากตอนนี้เห็นก็คือ พยายามจะหา งานอีกจ็อบหนึ่งเพิ่มนะคะเพิ่มเพราะว่าด้วยมฤตยูอยู่เรือนสุภะแห่งชะตานะคะเหมือนหาสิ่งใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะคะก็จะช่วยให้เราอะดีขึ้นได้
ค่ะ สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเหมือน จะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอาจจะมีการจัดบ้านใหม่ทำบ้านใหม่
ใช่เปลี่ยนแปลง ทำใหม่ใช่
ปรับปรุงนะคะรีโนเวทอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเรามาดูนะคะตอนนี้เนี่ยมีดาวอยู่ที่ภพมรณะอีก2องค์ค่ะอาจารย์ก็คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะคะซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวการเงิน
การเงิน
นะคะแต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ได้คู่มิตรกับดาวพฤหัสอยู่
อันนี้ยังดีอยู่ค่ะ
ยังดีอยู่นะคะ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์นะคะเพิ่งโคจรเข้ามานะคะวันนี้เองค่ะอาจารย์
ค่ะ
27 เมษายนตกภพมรณะการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องมีแต่รายจ่ายเนาะเพราะว่า เงินไปมรณะมรณะก็คือตายนะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าเงินเราอะจะต้องออกไปเรื่อยๆนะคะของชาวราศีกันก็
อ่า อืม
ให้รู้จักประหยัดนะคะในช่วงนี้1เดือนเนาะ
ค่ะ 1 เดือนนะคะเมษาถึง
1 เดือนนะคะเพราะว่าใช่
ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ
ปลายเดือนพฤษภาค่ะ
คนที่ ลำบากจริงๆก็โห1เดือนนี่
ก็เยอะเหมือนกันนานเหมือนกันบางครั้งเนี่ยแค่
นาน <laughs>
ไม่กี่วันนะคะก็ใจจะขาดเหมือนกันนะคะเพราะเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตนะคะแล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวพระเคราะห์วงในเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยส่งผลต่อเราอะมากนะคะในเรื่องของ
ใจจะขาด ค่ะ
รายรับรายจ่ายนะคะรายรับรายจ่าย
นะคะก็ต้องระวังนะคะในเรื่อง
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยน่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะภายในบ้าน
ภายในบ้าน ของพังเสียหายต้องจ่ายประกันภัยอะไรต่างๆ
ใช่ หรืออาจจะต้องเสียเงินให้กับบุตรหลานที่จะต้องไป
เข้าเรียนศึกษา
เข้าเรียนศึกษาใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยค่ะ
นะคะอ้าวเข้าเดือนพฤษภาดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่จุดแรกที่จะดีเนี่ยคือ30
ค่ะ
เมษา
30เมษานี่แหละมีเฮมีเฮนะคะมีพลิกนะคะมีพลิกค่ะ
มีเฮพลิกฟื้น นะคะ ถึงแม้ว่าดาวย่อยๆเนี่ยจะตกมรณะก็แป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
1เดือนเท่านั้นนะคะทีนี้ดาวคู่มิตรเนี่ยอาทิตย์พฤหัสเนี่ยช่วยอะไรตรงนี้ได้บ้างคะอาจารย์
คู่มิตรก็คือเพื่อนนั่นเองนะคะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไปอยู่ในเรือนเสียนะคะแต่ถ้าเพื่อนทางไกลนะเพื่อนที่อยู่ต่างไกลที่เราไม่เคยเจอกันนานๆอาจจะมาเจอเราก็ได้หรืออาจจะมา
ค่ะเพื่อน ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรให้เราเกิดความสำเร็จขึ้นก็ได้นะคะ
นะคะเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนวินาศอาจจะเป็นเพื่อนที่เราไม่คาดคิด
วินาศ ที่ห่างกันคิดไม่ถึงที่ห่างกันไปนานแล้วเรากลับมาเจอกันอาจจะมาช่วยเหลือเรา
คิดไม่ถึง อ้าวยังมีโชคดีนะคะมีดาวดีอาทิตย์พฤหัสศุกร์อยู่ในภพมรณะซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์
ค่ะ นะ สุภเคราะห์นะคะ
นะคะช่วยกันนะคะคู่ทรัพย์คู่โชค
ช่วยกันช่วยกันช่วยพยุงใช่ค่ะ
พฤหัสศุกร์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดาวที่เป็นดาวร้ายบ้างนะคะดาวพระอังคารค่ะอาจารย์ค่ะดาวพระอังคารขณะนี้เนี่ยโคจรนะคะอยู่ที่ราศีมีนนะคะเรียกว่าเป็นภพปัตตนิเล็งลัคนาคนลัคนากันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะในเรื่อง โทสะอารมณ์นะคะ
ใช่
เป็นอย่างไรคะอาจารย์
ก็จะอารมณ์รุนแรงนะ โกรธง่ายเพราะว่าดาวอังคารพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ เรื่องของโมหะจริตนะคะโมหะจริตก็คืออารมณ์นั่นเองนะคะจะทำให้เรา มีอารมณ์ที่แบบ มุทะลุนะคะ พูดไม่ได้คิดเพราะร่วมกับดาวประจำตัวนะคะ
ค่ะดาวพระพุธ
พระพุธนะคะเพราะฉะนั้นก็
นะคะ
ต้องระวังเรื่องหนึ่งคำพูดสองเรื่อง การใช้อารมณ์นะคะถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์ที่ ไม่ดีนะคะก็จะเกิดปัญหากับเรานะคะ
ค่ะยังไปร่วมกับพระราหูด้วย
พระราหูด้วยนะคะพระราหู
นะคะอังคารราหูนะคะเรียกว่าเป็นคู่ธาตุนะคะแต่ว่าในเรื่องความรุนแรง
พุทธ ความรุนแรง
ทางด้านอารมณ์เป็นอย่างไรคะอาจารย์
จะเป็นคนที่ฉุนเฉียว
ค่ะ
ง่ายนะคะฉุนเฉียวง่าย
มีเรื่องกับปัตตนิคู่ครองนะคะเพราะฉะนั้น
ปัตตนิ ต้องระวังเรื่องคู่ครองแหละตอนเนี้ย
เรื่องดาวอังคารเนี่ยยังไม่พ้นง่ายๆนะคะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ย
ใช่เพราะย้ายไปก็เข้ามรณะ
ย้ายไปเข้ามรณะหลังจากวันที่2มิถุนายนไปเรานับไปอีก
45 วันเนาะ 45 วัน
45 วันนะคะถึงจะพ้นในเรื่องอารมณ์โทสะการเดินทางและอุบัติเหตุต่างๆนะคะอาจารย์อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
ใช่ การเดินทาง ใช่ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่ามุมของอังคารกับเสาร์นะคะแทงไปที่รักเรานะคะเป็นมุมโมฆศักดิ์
ไม่ค่อยดี
ซึ่งจะ มีผลต่อเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุนะคะค่ะ
มีผล อุบัติเหตุต้องระมัดระวังนะคะค่ะอีกไม่กี่วันแล้วค่ะอาจารย์ใกล้จะถึงเรียกว่าวันแห่งโชคลาภแล้ว
อือหือ
นะคะ นะคะวันแห่งโชคลาภอาจารย์ช่วย แนะนำเลขที่สวยๆเรียกว่าเป็นเลขมงคลดีๆสำหรับ
อ๋อเลขมงคลก็จะมีพฤหัส
คนลัคนากันหรืออะไรหรือหลายๆลัคนา
นะจะมีพฤหัสแหละนะหลายๆลัคนาเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย
ดาวพฤหัส ค่ะ
น่าจะมีอิทธิพลนะคะเพราะว่าด้วยดาวที่กำลังเคลื่อนไหวจะย้ายราศีแล้วเป็นดาวใหญ่ด้วยเนี่ยดาวใหญ่จะมาช้านะคะเพราะฉะนั้นส่งผลให้
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสจะโดดเด่นนะคะจะโดดเด่นใน ในช่วงใกล้ๆนี้ใช่ในช่วงใกล้ๆนี้
ในช่วงใกล้ๆที่เลขโชคลาภกำลังจะ
ใช่ นะคะ
มาให้โชคท่าน
ใช่
นะคะก็มีเลข5นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะวันพฤหัสด้วยก็เลข5อีก
ค่ะ
เจอมฤตยูก็มีเลข0 อย่างที่อาจารย์บอก
เลข 0 เข้าบ้าน พระศุกร์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีเลข6ด้วยนะคะค่ะ
โอเค นะคะค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้เรียกว่ามากมายแล้วก็เต็มเปี่ยมนะเต็มอิ่มนะคะจาก
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปารณีทัศน์รองนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะคะและทีมงานทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการนี้นะคะและขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์พิญโยภูมิเจริญและอาจารย์วรรธิดาสงขาวนะคะที่ให้เราสองคนมาทำหน้าที่
สองคน ใช่
ในวันนี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ